สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงทิพวรรณ กาญจนวรฤทัย นักวิชาการแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง วันนี้จะมาสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 25-29 เมษายน พุทธศักราช 2565
วันที่ 25 เมษายน 2565 เวลา 7:30 น.นายวีระศักดิ์ วิจิตรแสงศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมกล่าวถวายราชสดุดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง เข้าร่วมพิธีบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช วัดป่าโมกวรวิหาร อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง และเวลา 8 นาฬิกา มอบหมายให้นางสาวเดือนเพ็ญ รัตนสันตยากุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีเปิดงานสัปดาห์ความปลอดภัย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พนักงานได้ตระหนักถึงอันตรายความสูญเสียอันเนื่องมาจากการประสบอันตรายจากการทำงาน และสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในการทำงาน ระหว่างวันที่ 25-28 เมษายน 2565 ณ บริษัทเบอร่าคาร์บอนไทยแลนด์ จำกัด มหาชน วันที่ 26 เมษายน 2565 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กลุ่มงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ลงพื้นที่สำรวจกลุ่มแรงงานนอกระบบ ในพื้นที่อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง วันที่ 27 เมษายน 2565 เวลา 9:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอ่างทองครั้งที่ 4 โดยมีนายศักดา บรรดาศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธาน ณ ห้องประชุมวิเศษชัยชาญ ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง เวลา 10:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง จัดประชุมเตรียมการจัดงานแรงงานสานสัมพันธ์รวมพลังต้านภัยยาเสพติดจังหวัดอ่างทอง เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติ ปี 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง โดยมีสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทองเป็นประธาน เวลา 13:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดอ่างทอง ครั้งที่ 4 ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดอ่างทอง และในวันเดียวกันได้เข้าร่วมกับคณะทำงานตรวจประเมินสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมในการทำงาน ระดับจังหวัด ประจำปี 2565 ตรวจประเมินพิจารณาให้คะแนนสถานประกอบกิจการในจังหวัดอ่างทองที่เข้าร่วมเสนอรายชื่อเพื่อตรวจประเมินจำนวน 5 แห่ง ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง วันที่ 29 เมษายน 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง ได้จัดงานแรงงานสานสัมพันธ์รวมพลังต้านภัยยาเสพติดจังหวัดอ่างทอง เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติ ปี 2565 โดยมีนายศักดา บรรดาศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีเปิด ในงานมีการจัดกิจกรรมรณรงค์เดินขบวนแสดงพลังต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมแข่งขันกีฬาฟุตซอลและกีฬามหาสนุก โดยมีสถานประกอบกิจการสหภาพแรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอไทย กลุ่มแรงงานนอกระบบ อาสาสมัครแรงงาน ประชาชนทั่วไป และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน รวม 250 คน ณ โรงเรียนสตรีอ่างทอง